หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งครบทั้ง สิบสอง ใบพัดย่อยนะครับ ตามที่ออกแบบไว้นะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบที่ฝนตกด้วยนะครับ ลมไม่มีนะครับ ก็หมุนประมาณนี้เลยนะครับ ครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการเชื่อมเสริมเหล็กนะครับ เพื่อยึดใบพัดของกังหันลมนะครับ ให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนใบพัดของผมนะครับ ก็จะออกแบบเป็นบานสวิงนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ให้มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ จะมีลูกปืนเล็กๆสองตัวนะครับ ที่บานสวิงนะครับ จากนั้นผมก็จะนำไปสวมกับเบ้ารับนะครับ ที่ทำไว้นะครับสำหรับรับใบพัดนะครับ มันก็จะสามารถใส่ได้ง่ายๆนะครับ สามารถทำงานคนเดียวได้ ตอนใส่ใบพัดหากลมแรงเหมือนในคลิปนะครับ มันก็จะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดแรงต้านที่ใบพัดนะครับ ตรงกลางของใบพัดมันก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ กันหลุดนะครับ ตอนแรกผมใส่ทดลองที่สามใบพัดก่อนนะครับ ซึ่งสามใบพัดมันก็ทำงานได้นะครับ แต่ว่ามันต้องการแรงลมพอสมควรนะครับ ถึงจะหมุนนะครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่หกใบพัดนะครับ หรือว่าหกบานสวิงนะครับ ซึ่งจากปกติที่ออกแบบไว้ก็คือ สิบสอง บานสวิงนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานดีขึ้นมานะครับ ที่ลมค่อยๆก็จะทำงานแล้วนะครับ หรือว่าลมนิดๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการส่งกำลังไปใช้งานนะครับ ไปปั่นไฟนะครับ เพราะว่าเราทดสอบที่ใบพัดดูก่อนนะครับ ครับก็ไม่รอช้านะครับ ทำใบพัดมาติดตั้งเพิ่มที่ สิบสอง ใบพัดให้ครบเลยนะครับ ครับในตอนติดตั้งนะครับ หากมีลมมานะครับ มันจะกระชากนะครับ เพราะว่าใบพัดยิ่งเยอะ มันจะยิ่งมีแรงหมุนนะครับ ต้องมีไม้ช่วยเกาะไว้ด้วยนะครับ ในตอนติดตั้งนะครับ ก็เกิดมีลมแรงด้วยนะครับ ต้องหาจังหวะใส่นะครับ ตอนที่มันหมุนค่อยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถหยุดมันได้นะครับ เดี๋ยวทำให้บันไดล้มนะครับ ครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็กลายเป็นลมไม่แรงไปเลยนะครับ กลายเป็นฝนตกแทนนะครับ ก็ได้ทดลองกันที่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนลมไม่แรงก็หมุนใช้งานได้เลยนะครับ ฝนตกก็ไปทำงานชดเชยแทนระบบโซลาร์เซลล์นะครับ หากเราไปทำการต่อไฟฟ้านะครับ ครับในคลิปถัดไปเดี๋ยวเรามาออกแบบระบบส่งกำลังนะครับ เพื่อที่จะไปขับมอเตอร์ปั่นไฟของเรานะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ